รุ่นๆนะ
ดูดีจริงๆเลยนะ
นะขึ้นแล้วจับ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 สองข้างขา บีบบีบบีบขามันเออ เก่งมาก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ
ตั้งเรื่องแฟมิลี่จะเน่า
น้องกูเกิลสิไปยังครับมื้อนี้
ไปขุดปู
ไปขุดปูขุดปูถือหัว
เปลี่ยนเมนูเปลี่ยนเมนู
ไป ปูนารายได้ดีอาชีพเสริมหลังเกี่ยวข้าวไปกันตาเสาเร็วๆไปหารูปูก่อนไปกันเลยครับ
เอาลูก แล้วมันจะหาเจอยังไงล่ะ
โอ้โห กูเกิลไปขุดปูก่อนอื่นต้องไปหา หูปูก่อน บ่รู้หูปูที่เป็นจังไงโอ้ไปเจอข้าวใหม่พอดีไปกูเกิลลอยไปไหนกูเกิลลบเขาไม่นะไปอ้อมไป ไปดิ เข้าใหม่ไป ไปก่อนเร็วมาเข้าใหม่มาเร็วไปลูกไปไป ไปขุดปูเข้าใหม่ไป มาเร็ว
จับเลย
เห็นยังเห็นยัง
อันนี้อยู่ตื้นๆอันนี้ดินเหนียวปนทราย
ไปเจอแล้ว เจอรูปูแล้วค่ะกำลังขุด เห็นยังนายเห็นยัง เห็นแล้วเอา
ปูดิน
จับจับจับ
จะเป็นว่า
ปู
จับขามันทั้งข้าง
ปูตัวเล็กจับด้านข้าง
นี่จับปู
จับปู
ให้ดู ปูนา
ตัวเล็กๆแต่มันๆเลย
มันเยอะ มันหลายค่ะมันหลาย โอ
อ้าว้
ที่นี่รุ่น
รุ่นนะ
ดูดีจริงๆเลยนะ
นะ
วัวตัวอันนี้ เอาวัวมาเลี้ยงมันกันเลย เขาเดี๋ยวมาเลี้ยงเขาไม่ได้มาขุดปูอ่ะ
<laughs> มาขุดปู
เดี๋ยวแข็ง
ได้ยังครับเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
มันเจอแล้วก็เห็นอย่างแบบแบบเห็นแบบแบบเห็นแบบแบบเห็นแบบ
เห็นแวบ
พูดได้ยังไง
ได้ยังได้ยัง
ลองดิ
บอล
ให้นายลองดู
เดี๋ยว
เวลามันจะถึกดองมันได้ลูกมันจะเสียบดองมันไหน
เบาๆเบาๆเดี๋ยวจะซับ ค่อยๆ
ไม่ใช่
ฮะมันอยู่ตรงไหน
เอา
ฮะ
นั่นแหละค่อยแซะๆลงไปรูมันออกมาข้างนอกพี่นะ
ไหนล่ะ
นี่รูมันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ดูคุณปูบ่เห็นงูหาย
นั่นไงมันเห็นอย่างแวบๆเห็นแวบๆ
โอ้เห็นแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจับแล้ว โดด <laughs> เดี๋ยวดินถมดินเหนียวมันขุดยากเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันก็เอง
เห็นเลยบ่ มาแล้ว
จับ
นี่
จับขึ้นมาสิ
จับดีๆจับด้านข้างจับขามันทั้งข้างสองข้าง จับอะไรจับข้าง
ไม่จับไม่ได้บ้าง
ปูตัวเล็กๆ
โอเคมันก็รู้แล้วมันก็จับ
นี่ อ้าว
มันก็จับบ้าง
ดินออก
ลองสิ เดี๋ยววางให้เอา จับดู
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์นี่โชว์นี่โชว์ให้ท่านผู้ชมดู
โชว์หน่อย
นี่กูก็จับปูได้
เอาไปใส่
ใส่ถัง ไปต่อ
มันก็เป็นคนขุดหาเจอ
นี่รูนึงนี่รูนึง
ครับ
ด้วยแหละ
มีอีกแล้วมีอีกแล้วโอ้นี่รูใหญ่
อู้รู้ใจอ่ะ
โอ้สองรูเลยเว้ย
โอ้มีสองรูติดกัน
จากอยู่มันจะอยู่
หมานบ่น้องเกิน
หมา
หมานเนาะ
ตาย
เจอบ่นาย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เจอบ่
จับเลยมันจับ
เอาขึ้นมาเลยมันตายอ่ะ
เจอบ่ มันถึกทับดอกมันแล้วจับเบิ้ง
จับเลยมันตายแล้ว
บ่เป็นหยังมันหนีบบ่ได้
มันหนีไปได้แล้วจับขึ้นมาเลย
อะไรละหยิบขึ้นไปใส่ถัง
เฮ้ยไม่กล้า น่าเกลียด
<laughs> โอ้ยมันบ่กล้าหนีบดอกนะดอก
น่าเกลียดอ่ะมัน
มันแตกแล้วดอกมันแตกแล้วแต่ว่ามันกินได้อยู่
น่าเกลียด
นี่มันกินได้อยู่
มันน่าเกลียดอ่ะ
เอามันนี่มันนี่แหละแซ่บ
ตาเสียบ
ค่ะแซ่บ ใส่ถัง นะคะ เพิ่นเบิ่งแม่สิพาเฮ็ด ลงละแบบนี้
นั่นน่ะเห็นหลังมันแล้วไม่ต้องใช้เสียมเดี๋ยวจะสับ
เดี๋ยวอึ๊บ นี่ เจอ ให้ลงไปขึ้น เดี๋ยว ปูอีกปู ได้อีกแล้วค่ะ
แล้วก็จะ
อ้าวอีกหนึ่งแต้ม
จับแล้วก็จับ
ได้อีกแล้วหนึ่งแต้ม
จับวะ จับได้ติ
โอ้หลายแต้มเลยเผลอแป๊บเดียว
มันกามันไงมันก็ไม่เอากามันใหญ่เกิน
เผลอแป๊บเดียวหลายแต้ม
เดี๋ยวมัน
บรรยากาศดีพุ่นน่ะห้อยขุดปู ห้อยขุดปูเลยนี่
โอ้เขาเนี่ย
เอาบ่เอาถังปูไปบ่ เอากูถังไปน้ำ นี่ลูกเอาถังไปน้ำ
กูได้อยู่
ไปเลย ไอ้ลาวก่อนลูกมาพี่ น่ะ เจออีกแล้วค่ะ
กูเยอะนะออกมา
ฮะ ไอ้ไรจะไปซับในนั้น
กู
ไหนอะลูก
ดูมัน
ฮะ
มันหายไปแล้วนั่นไง
นี่ดิไอ้กูลงรู ลงไปอีกอยู่ ไหนละขึ้น มันจะไปถือมันสิ
ขนลงไปลึก
ฮะโอ้ หายแล้ว ไหนอะไหนโป่งมัน อันดีมันลงไป ขึ้นมันเก่งจริง ได้ปะ
แตกแตก
เสียงหยัง
เดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวมันจะแตก งัดมันแตก ตาย
เป็นไงพี่บ่หาดู หาดู โอ้ ย เอาไว้ถั่วมัน เอา
มันเอียง
จับเลย
ไป เอาไปตอนนี้มันติดดิน เอาจับไป จับถั่ว
จับเลย
ไม่จับก่อน
กำปั๊บเลย
ไม่จับไม่เกินก่อน
กำปั๊บเลย
เอา เออ
เอาไปใส่ เฮ้ เด็กโตแล้วโอ้ได้พ่อแกงกันตัวนี้ หายเกือบแล้ว
ปูกำลังมัน
หาลูกอีก
ไปเกินหาปู หาปูรายได้เสริมปูกิโลละ100ไป
นี่รู้เล็กๆรู้เล็กๆนี่รู้เล็กๆขยับออกขยับออก
วันหยุด <laughs> ลาขยับออกลูก
เอามา
อ้าวเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เอามา
ลองเบิ้งกูเกิลเห็นบ่ ฮะอะไรเห็นยังเห็นยัง
มันก็ยังบ่เห็น
มันอยู่หม่องโพงๆอ่ะนะนาย อันนี้ดีตัวปูนั่น นั่นแหละ
เห็นหรือยัง
เห็นยัง
บอกว่าได้
น้องเกิลต้องเอาเสียม แสะมันออกก่อน อาหารเสียมทั้งนี้
ไม่เอาได้ปะ
นี่ นี่ งัดขึ้น
จับเลยมันจะแตกตาย
พอแล้วพอแล้วจับมันขึ้นมา จับมันขึ้นมา
จับไม่ยอมจับมันก่อน ไม่จับมันก่อนดิ ไม่ที่จับได้ไงนึกกันกลัว
โอ้ย น้องเกินกระไดเนาะนี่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 
เอามาใส่นี่
เดี๋ยวมันดุดดิน มันวิ่งเร็วนะ จับตรงนี้ เวลาจับ จับปู จับสองข้างแบบนี้
โอเคนั่นก็รู้เข้าใจแล้ว
อย่าไป นี่จับแบบนี้กาม
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ที่อยู่ใกล้ๆเฮ้ยเดี๋ยวจับดิ
สองขามกาม ฮะ
จับดิเอาไป
เอามันก็จะวิ่งตัว
เอาใส่นี่
ใส่นี่มันก็วิ่งตัวลูก อ่ะทิ้งเลยละอ่ะ ระวังกล้ามนะ อะตุ๊บ <laughs> พัดลมดีค่ะเกิน อู้ลมแรงค่ะว่าคุณ ลมดีจังเลย มาอะไรมา โอ้บรรยากาศดี มาดูมาจับนี่อีกลูกมาจับนี่ เกินมาจับดู เตะอันนี้ได้ลูก เห็นบ่ตัว
ไม่จับ
เอาพูดอะพูดอะพูดอะ
ก็เห็นแล้วเนี่ย
เอาเกินเอาเกินเอา
มันก็เอาไม่ได้ดิมันดูกันดิ
<laughs> จับทั่ว เห็นบ่นั่น
นั่นแหละจับแบบนั้นแหละ
โอเค
โอเค
สองทางแล้วทิ้งใส่ทางโอ้เก่ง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  ขึ้นมาแล
จับยัง้ไงกันเนี่ย
ว โอ้ยหาตังโดนตังนี้จับเบิ่งดูนาย
โอ้ หาตั้ง ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้เอา
โอ้ยอยู่ตังลึกไปตายไปเราหุ่นตาย จับแบบไหนจับปูนั่นจับกล้ามมัน
ก็แบบนี้ดิ
พอถูก
สองข้างบ่แม่นจับ
ด้านนั้นนั่นแหละ
สองฝั่งนั่นแหละกำเลย
เอาแล้วเอาไว้เอากระถางไว้
ไปเอามาเถอะเนาะไปเอามากระถังไปไกลไปเอาถังมาใส่
เดี๋ยวบอกว่าไม่รู้ว่าอยากได้ไปก่อน
อ้าว
มันอยู่ไหนแล้ว
นั่นไงครับนั่นน่ะไตไงไตอยู่นั่น นี่ลูกนี่ไตอยู่นี่
ดูนี่ไหม
ครับ บีบขามัน เก่งมาก <laughs> เย่กูเกินฮะ
ภาษา ภาษา
ไปหาต่อไปหาลูกปูต่อ
ภาษา
นู่นไปทาง ไปนู่นแล้ว ไปหา
ภาษามันก็จับได้เร็ว
ครับ ไป
มันดีใจอ่ะ
<laughs> ดีใจ
จับกูไปแล้ว
<laughs>
เสียมาดูสิ
ของ Google อยู่ทุ่งนาคือเก่าบรรยากาศขุดปูลมเย็นดี หาปูไปขายติ Google บ่พอขายหรอก
กินนี่แหละ
เอาไปกินเอาไป ทำกับข้าวกิน
ไหน เห็นรูมันไหมตัวนี้
ถ้าได้หลายก็ได้ขาย เป็นรายได้เสริมของชาวนาชาวเกษตร คุณอะเบิ่งอยู่ลึกคัก โอ้สุดแขนเลย <laughs>
เสียมา
เอา
ได้แล้ว
กูจะได้กินปู
อันนี้อยู่ลึก
เขาขายโลละ100กับว่าแพงดอกว่าเขาสิขุดได้กิโลนึง ไปกัน สนุกโอ้สนุกดี
วันนี้สนุกวันนี้สนุก
พอยังปิดคลิปยัง กูเกิลหันมาปิดคลิปให้หน่อยครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไหม สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้พอยี่นี้ก่อนเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
โอ้
ใช่กด
เลยกดไลค์
ไลค์กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
เป็นการคลิป ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกกดไลค์มาเลยนะคะ
บ๊ายบายไหนขอดูหน่อยไหนได้ปูเยอะไหม
ดู
โอ้ บายบ๊ายบาย